เอาเดี๋ยวไม่ตรงนั้นวะ
เอกทำไร
วายัดจาระเบียลูกค้า
เอาแล้วใส่ต้นไม่จ่ายจารบีรอดยันม่าร์
โอ้มีกันนะอยู่ตรงไหนเพราะว่าผมเอาเลยก่อนนั้นโอ้นี่ว่าโอ้น่าเออ น้องอย่าหัวเลยอ่ะ ลูลาเม็ดเจนี่ทีนี้เกลือดี
เกิดจริงอะ สวัสดีครับเข้าเรื่องที่มีสาระบ้างดีกว่านะครับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัดจารบีของรถขุดยันม่าร์กันนะครับรถขุดยันม่าร์แต่ละรุ่นมันจะมีจุดอัดจารบีที่แตกต่างกันนะครับให้เราสังเกตง่ายๆนะครับจุดอัดจารบีโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงบริเวณของสลักที่เป็นจุดหมุนของแต่ละช่วงของรถขุดนะครับโดยการอัดจารบีเราอาจจะเริ่มจากตรงส่วนของบุ้งกีแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆไปที่อาร์มแล้วก็ไปที่บูมนะครับเพื่อให้เราสามารถนับจุดอัดได้ง่ายนะครับตรงจุดต่อระหว่างช่วงของอาร์มแล้วก็ช่วงของบูมนะครับก็จะมีทั้งตำแหน่งที่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็จุดที่อยู่ด้านล่างของช่วงข้อต่อนะครับแล้วก็ตรงบริเวณฐานของตัวกระบอกนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่จุดถัดมาก็คือตรงของโคนบูมนะครับโคนบูมเนี่ยก็จะมีตรงตำแหน่งของตัวสลักโคนบูมทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งของกระบอกที่เป็นกระบอกของตัวสวิงบูมนะครับเก็บอัดจารบีจนครบทุกจุดนะครับจุดต่อไปสุดท้ายก็คือจุดของ ชุดใบมีดดันดินนะครับจุดนี้ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะลืมนะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาใช้งานไปนานๆแล้วดินมันจะเข้าไปติดบริเวณของตัวสลักของใบมีดนะครับทำให้มองไม่เห็น ตำแหน่งของหัวอัดจารบีก็เลยคิดว่ามันอาจจะไม่มีหัวอัดหลายๆท่านก็อาจจะ ลืมก็อัดจนครบทุกจุดนะครับจุดอัดจารบีหลักๆจะต้องมีการอัดจารบีทุกวันนะครับของรุ่น VO 17ก็จะมีจุดอัดจารบีมีอยู่ด้วยกัน19จุดต่อมารุ่นของ VO 35 VO 30นะครับก็จะมี19จุดเช่นเดียวกันตัวรุ่น VO 5055 ก็จะมีทั้งหมด21จุดนะครับสำหรับจุดอัดที่พูดมาเนี่ย ยังไม่ได้รวมจุดอัดอีก2จุดนะครับซึ่งเป็นจุดอัดจารบีของ ลูกปืนเอวแล้วก็เฟืองเอวนะครับเราจะไม่ได้อัดทุกวันนะครับแนะนำให้อัดทุกๆ50ชั่วโมงนะครับลักษณะหรือว่าวิธีการที่เราจะอัดจารบีจุดเนี้ยเราจะใช้วิธีการอัดจารบี8ทิศทางนะครับ8ทิศทางยังไง8ทิศทางก็คือเราหมุนทีละ45องศาแล้วก็อัดจารบี ทั้งสองหัวอัดนะครับก็คือทั้งลูกปืนเอวแล้วก็เฟืองเอวโยกเข้าไปสัก3ครั้งคนที่ขับรถก็มีการบีบแตรให้สัญญาณก่อนที่จะหมุนรถนะครับแล้วก็เปลี่ยนไปอัดอีกหัวหนึ่งโยก3ครั้ง แล้วก็หมุนอีก45องศาขยับไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนครบ8ตำแหน่งนะครับก็คือ8ทิศทางนะครับทีละ45องศาหมุนจนครบการอัดจารบีของรถขุดเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับเพราะว่า เนื่องจากรถขุดของเรามันมีการเคลื่อนไหวนะครับ เพราะฉะนั้นการรับแรงของสลักพวกนี้ถ้าเราไม่มีการอัดจารบีเข้าไปมันก็ไม่มีการหล่อลื่นนะครับเกิดการสึกหรอได้ง่ายเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของรถก็จะสั้นลง นะครับ นายหัวรถขุดทุกท่านอย่าลืมอัดจารบีของรถขุดทุกครั้งจะก่อนหรือหลังใช้งานรถก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ยันม่าร์ ศูนย์สงขลา แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ